สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือน อ่าครึ่งเดือนหลังนะคะไม่ใช่ประจำเดือนต้องประจำครึ่งเดือนหลัง อ่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่สาม เริ่มต้นตั้งแต่คนลัคนาราศีตุลราศีพิจิกและก็ราศีธนูนั่นเอง ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะมีดาวย้ายแค่ดวงเดียวคือดาวอาทิตย์ โดยที่ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก แต่ว่ามีดาวสองดวงนะคะที่มีการโคจรเปลี่ยนไป ดาวเสาร์ค่ะเริ่มโคจรปกติในวันที่สิบแปดพฤศจิกายน และดาวพุธเริ่มโคจรพักองศาตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายน จนถึงวันที่สี่ธันวาคมนะคะ ก็เป็นการโคจร พักองศา คนลัคนาราศีตุลนะคะเริ่มต้นเลยดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เข้าไปอยู่ในเรือน การเงินนะคะร่วมกับดาวพุธ จะเห็นว่าดาวไปกองเป็นกระจุกอยู่ในเรือนกระดุมพระการเงินมีการกระตุ้นนะคะ มีการขับเคลื่อน อา อาจจะมีการหมุนเวียนมีการเข้ามา ได้มีลาภผลเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งลาภผลเข้ามาแต่ว่าอาจจะมีความช้าดู ลองลองดูนะคะมันอาจจะมีการเชื่องช้าบ้างมีความติดขัดบ้างนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้ ถามว่าได้เยอะได้มากน้อยแค่ไหนก็ พอดีนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ก็ได้ตำแหน่ง เป็นนิจอยู่ในเรือนกัมมะอยู่ แต่อย่างไรก็ตามก็มีโอกาสที่จะได้ ผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองในระดับหนึ่งนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เต็มที่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีโอกาส ที่จะได้รับในสิ่งเหล่านี้ ดาวศุกร์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของเรา ได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนสหัชชะ ตัวเราเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่ เราทำอะไรมีคนหนุนนะคะ ศุกร์ในตำแหน่งนี้ นอกจากเป็นมหาจักรแล้ว ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์นะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วก็ ทำอะไร ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือ เกื้อกูลจากคนรอบข้างอยู่ ศุกร์ได้ตำแหน่งมั่นคงด้วยนะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคนรอคอยแฟนเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสพบนะคะแต่ก็เป็นความรักที่สุขๆทุกๆนะคะ แล้วก็การลงทุนการทำอะไรมันมีการขับเคลื่อนแล้วปัญหาต่างๆมันก็พร้อมมา แต่ว่าการขับเคลื่อนเรื่องความก้าวหน้าเรื่องการงานมันก็ดำเนินไป การลงทุน อย่าทำดีกว่านะคะอย่าลงทุนมากนะคะต้องมีขอบเขต เพราะว่ามันก็เป็นดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์อยู่ในเรือนปุตตะมันก็เป็นพินทุบาทอยู่ มันก็อาจจะมีผลเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนของเราได้แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราลงทุนไปแล้วเราก็คอนโทรลมันให้อยู่ใน ขอบเขตที่เหมาะสมมันก็อาจจะขับเคลื่อนไปได้ดีอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะต้องเตือนกัน ส่วนโดยรวมการงานของเราก็จะมีโอกาสที่จะ ขับเคลื่อน ไปได้ดี ในลักษณะที่ว่าทำอะไรมีคนเริ่มหนุน หนุนนำนะคะช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะ ก็จะมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันจะต้องมีด่านนะคะมีแบบทดสอบมีอุปสรรคอยู่ แล้วมันถึงจะไปได้ดีไปได้สวยนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุล อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง นะคะคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะเกี่ยวพันกับคนในบ้านเกี่ยวพันกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ได้ด้วยช่วงนี้ก็บริหารจัดการเรื่องการเงินได้ด้วยเงินก็อาจจะเข้ามาก็จริงแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมันรอนะคะมันรอก็บริหารจัดการให้ดีๆ ก็จะเป็นอะไรที่ขับเคลื่อนชีวิตไปได้ดีนั่นเอง ต่อไปนะคะราศีที่สองคือราศีพิจิก คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เข้ามากลุ่มลัคนางานเยอะงานเข้านะคะร่วมกับดาวพุธ งานที่สัมพันธ์กับ ลาภผลงานที่จะทำให้เกิดรายได้รายรับเนี่ยนะคะมีโอกาสเข้ามาได้สูง งานที่เราจะต้อง มีความรอบคอบมีความละเอียด ก็ต้องเตือนตัวเองตลอดนะคะเพราะดาวพุธพักองศานะคะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย มาพักองศาอยู่ในเรือนของเราเนี่ยนะคะเรือนตนุเลยเนี่ย ปัญหาในการติดต่อติดต่อเจรจาสื่อสารหรือสัมพันธ์เกี่ยวกับเอกสารสัญญาอาจจะเกิดความล่าช้าเกิดติดขัดเกิดมีปัญหาเกิดพูดกันแล้ว เข้าใจกันคนละแบบไม่เข้าใจกันเนี่ย แต่โดยรวมมีคนช่วยนะคะ เพราะว่ามีดาวพฤหัสที่ดีนะคะเล็ง ดาวอาทิตย์อยู่เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ คนช่วยเหลือก็มีแต่ปัญหาก็เกิด ปัญหาเกิดเราก็แก้ไขไปอันเนี้ยสำคัญ นะคะดาวศุกร์ นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยเข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นอะไรที่คุณจะต้อง บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆอันนี้เป็นจุดที่สำคัญนะคะปัญหาเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับในครอบครัวก็อาจจะเกิดขึ้นได้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะก็ต้องดูแลกันไป อย่าละเลยเรื่องสุขภาพร่างกายอันนี้เป็นจุดสำคัญ นะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ ส่วนการงานเนี่ยก็ขับเคลื่อนไปได้ ขับเคลื่อนไปได้พร้อมกับ แก้ไขปัญหาไปด้วยนะคะแต่ก็มีคนช่วยเหลือคนช่วยหนุนอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว อะไรอะไรก็ จะจะต้องขับเคลื่อนไปได้ดี แต่ถ้าเรากลัวเราหยุดเนี่ย งานเราก็ไม่ก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเราต้องขับเคลื่อน ต้องทำทำ เขาเรียกว่าดำเนินการต่อนะคะส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาเล็งเห็นไหมคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเข้ามาเล็งแต่ดาววินาศเนี่ยเข้ามากลุ่ม ในเรือนกระดุมพระเนี่ยเพราะฉะนั้น รายได้เข้ารายได้มีคนช่วยเหลือก็จริงแต่รายจ่ายก็เยอะเยอะก็จ่ายไปก็ไม่เป็นไร นะคะแล้วก็จ่ายเงินเกี่ยวกับคนในบ้านเกี่ยวกับแฟนเราเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับการที่เราต้องไปลงทุนหรือว่าไป ทำอะไรที่เกี่ยวพันกับงานอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ด้วยนะคะก็ทำไป แต่โดยรวมแล้วก็ยังขับเคลื่อนไปได้ดีอยู่นะคะนี่คือคนลัคนาราศีพิจิก ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีธนูคนลัคนาราศีธนูดาวศุกร์กุมลักษณ์ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะมีโชคมีลาภนะ นะคะเสน่ห์แรงพบรักก็ได้นะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภมีลาภผลที่ดีคนลัคนาราศีธนูโชคดีอยู่นะคะตัวเราไปอยู่ในเรือนอาริก็เป็นอะไรที่จะต้องแก้ไขแก้ปัญหาตลอดนะคะ อาจจะเกิดปัญหาบ้างนะคะแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงจังหวะนี้มีดาวคู่มิตร เล็งลักเล็งดาวตนุลักษ์อยู่ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้นะคะ ความติดขัดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดคำจาก็ยังต้องระวังเช่นกันนะคะดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะ แต่ว่าปัญหาต่างๆมันจะมองเห็นละมันจะมีการแก้ไขปัญหา ได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูอาจจะมีการเดินทางได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายเงินหมดเปลืองไปกับการเดินทางไปเกี่ยวกับการเข้าสังคม ไปกับเพื่อนฝูงมิตรสหายได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ส่วนเรื่องการงานของคุณ ก็จะ เป็นการที่ลักษณะที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานไปพร้อมกับการพัฒนาไปนะคะเพราะว่าพอได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วก็จะมีการขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีนั่นเองสำหรับคนลัคนาราศีธนู แต่ช่วงนี้เนื้อหอมอยู่แล้วทำอะไรก็จะมีคนหนุนมีคนช่วยเหลือแล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าได้ในที่สุดนะคะ ก็แล้วก็อาจจะมีการเขาเรียกว่า มีการเดินทางได้มากหน่อย การซ่อมบ้านการ ปรับปรุงปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับบ้านก็อาจจะมีการทำในสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกวินาศด้วยนะคะและแต่ว่าดาวศุกร์กุมลักษณ์อยู่ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะคู่ของเราแฟนของเราเขาก็อาจจะ ไม่ได้มาสนใจเรามากที่ควรนะคะและเขาก็อาจจะมีปัญหาของเขานะคะเราก็อยู่ดูอยู่ช่วยแก้ปัญหาช่วยเป็นที่ปรึกษาที่ดีได้นะคะอย่างไรความรักของเราเนี่ยมองเห็นละ ว่ายังยังไงเราก็ประคับประคองไปได้นะคะสำหรับคนมีคู่มีแฟน คนที่ รอคอยแฟนคนโสดนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่อย่าไปโฟกัสมากนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะ ไม่มีนะคะช่วงนี้ถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะเด่นเนี่ยนะคะแต่ถ้าคุณมีความรักช่วงนี้มันก็จะมีความทุกข์ ค่อนข้างที่จะ ไม่สามารถลงตัวได้นะคะมันก็ยังไม่ค่อย ขับเคลื่อนได้เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนโสด ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าอยู่ไกลกันไม่ได้พบเจอกันอย่างเงี้ยคู่มีปัญหามีความติดขัดอยู่อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งลงเอยเป็นแฟนกันดีกว่านะคะ แต่ทำอะไรสำเร็จแน่นอนนะคะในช่วงจังหวะนี้อาจจะได้ยากหน่อยแต่สำเร็จนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนู อันนี้ก็เป็นดวงชะตาโดยรวมสามราศีก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็มีสติกันนะคะในการใช้ชีวิตก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ